ศาลอาญากันบ้างนะคะให้ประกันตัวนายจตุพรพรหมพันธ์นะคะแกนนำนปชจำเลยคดีก่อการร้ายค่ะตีราคาประกันนะคะ หกแสน บาทพร้อมออกคำสั่งห้ามออกนอกประเทศค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะศาลอาญารัชดานะคะมีคำสั่งอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวนายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำนปชค่ะจำเลยในคดีร่วมกันก่อการร้ายหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทนายความของนายจตุพรมีความพยายามในการยื่นขอประกันตัวจำเลยมาแล้วถึงเจ็ดครั้งแต่ศาลยังไม่มีเหตุเปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิมก่อนที่นายจตุพรค่ะจะมีอาการป่วยระบบทางเดินปัสสาวะติดเชื้อเมื่อช่วงปลายเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมาล่าสุดทนายความได้ยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์ในการขอปล่อยตัวชั่วคราวนะคะนายจตุพรพร้อมขอความเห็นในเรื่องของอาการป่วยเพื่อให้ศาลพิจารณาโดยศาลพิเคราะห์แล้วนะคะเห็นควรให้ปล่อยชั่วคราวนายจตุพรโดยได้ตีราคาประกัน หกแสน บาทพร้อมกำหนดเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักรเว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากศาลซึ่งภายหลังศาลมีคำสั่งปล่อยตัวชั่วคราวนะคะทนายความก็ได้นำหมายปล่อยตัวไปยื่นต่อเรือนจำพิเศษกรุงเทพเพื่อทำการปล่อยตัวนายจตุพรในช่วงเย็นวันนี้ ทั้งนี้ค่ะตามคำสั่งศาลนะคะไม่ได้ระบุว่าจะต้องให้นายจตุพรเข้ารายงานตัวต่อศาลแต่ว่าแต่อย่างใดนะคะซึ่งนายจตุพรจะต้องเดินทางไปศาลทุกนัดที่มีการนัดสืบพยานโดยคดีที่ถูกฟ้องก่อการร้ายศาลอาญากำหนดนัดสืบพยานอีกครั้งในวันที่ สิบแปด มกราคมนี้ค่ะ